สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TD Garden นะคะ แล้ววันนี้ค่ะแน่นอนนะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ NBA Finals Game 4 ค่ะ เกมนี้นะคะจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วค่ะที่พวกเราเนี่ยมาทำ coverage กันที่สนามแบบนี้นะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับซีรีส์นี้นะคะ Boston Celtics นำซีรีส์อยู่ 2-1 สำหรับโอกาสพิเศษสุดแบบนี้นะคะ จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยค่ะ ถ้าหากไม่มี truevisions นะคะ Official Broadcaster แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ โอกาสพิเศษแบบนี้ค่ะ truevisions เนี่ยต้องการจะมอบให้กับแฟนบาสชาวไทยทุกคนเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะเพื่อนๆ มาไกลถึง TD Garden แล้วค่ะ รบกวนนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าหากดูอยู่อย่าลืมกดไลค์ค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ครับสำหรับ Golden State Warrior นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับระหว่างที่พวกเราทำไลฟ์อยู่เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ออกมาบอกนะครับว่า Golden State Warrior จะงดทำการซ้อมครับก็เลยพวกเราก็เลยแยกย้ายกันนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ในส่วนของ Stephen Curry ครับหลายต่อหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับแล้วก็ถามเข้ามาว่าอาการบาดเจ็บของเขาเป็นยังไง เจ้าตัวเนี่ยบอกทันทีตั้งแต่จบเกม 3 แล้วนะครับว่ายังไงเกม 4 เนี่ยเขาก็ต้องลงทำการแข่งขันให้จงได้ เจ้าตัวบอกว่านะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับทำแต่ทรีทเมนต์แล้วก็นอนพักนะครับ10 ชั่วโมงครึ่งนอนอย่างเดียวเลย
โอ้โห
นี่คือการพักฟื้นของ Stephen Curry และแน่นอนวันนี้เขาพร้อมลงสนามนะครับเดินเข้ามาในสนามเนี่ยวันนี้เดินปกติแล้วครับจากเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับต้องเขยเกขยเกเข้าห้องพักนักกีฬาต้องเขยเกขยเกมาให้สัมภาษณ์นะครับแต่บัดนี้เขาพร้อมลงสนามทำการแข่งขัน เขาถือว่าเป็นคนที่ทำแต้มมากที่สุดนะครับในซีรีส์นี้ค่าเฉลี่ยของ Stephen Curry คือ 31.3 แต้มต่อเกม ปัญหาก็คือผู้เล่นอันดับ 2 ของทีมครับอย่าง klay thompson เนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 17 แต้ม จะต้องดีกว่านี้นะครับสำหรับ klay thompson ซึ่งเจ้าตัวครับรวมไปถึงเดรมอนกรีนเนี่ยทั้ง 2 คนก็มั่นใจซึ่งกันและกันนะครับว่าในวันเกมวันนี้เนี่ยทั้ง 2 คนจะต้องมีเกมที่ดีให้จงได้ครับโดยเฉพาะเดรมอนกรีนเขาบอกเลยว่า klay thompson เนี่ยวันนี้น่าจะกลายร่างนะครับเป็น klay เกม 6 ก็เป็นไปได้ ในส่วนของ klay thompson ก็เช่นเดียวกันครับเขาบอกว่า Golden State Warrior เนี่ยจะมาไม่ถึงจุดนี้ครับ Golden State Warrior จะไม่ใช่ Golden State Warrior อย่างที่พวกเราเห็น ถ้าเกิดขาดเดรมอนกรีนไป ดังนั้นเรามาติดตามชมกันครับแต่แม้ว่าผลงานของเดรมอนกรีนเนี่ยในช่วงการแข่งขัน NBA Finals ผลงานจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ในเกม 3 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำการบล็อกไป 1 ครั้ง และด้วยการบล็อก 1 ครั้งที่ว่าเนี่ยก็เลยทำให้ตัวของเดรมอนกรีนเนี่ยเขามีการบล็อกสะสมรวมนะครับถึง 200 ครั้งในการแข่งขันเพลย์ออฟในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง รวมไปถึงการ steal นะครับอีก 200 ครั้ง ก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ 5 นะครับในประวัติศาสตร์ ที่สามารถทำได้ระดับอย่างน้อยนะครับ 200 บล็อกกับ 200 steal อีก 4 คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างคนแรกคือจูเลียสเออร์วิงนะครับโรเบิร์ตออรีนะครับฮาคิมโอราจิวอนและก็มาเป็นเรบอนเจมส์ก่อนที่จะมาเป็นเดรมอนกรีนในเกมที่ผ่านมานี้เนี่ยแหละครับดังนั้นครับในเกมวันนี้เนี่ยทั้ง 3 คนนะครับ3ทหารเสือของ Golden State Warrior เนี่ยจะต้องนำลูกทีมทุกคนนะครับให้จงได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขาต้องตาม 3-1 แล้วก็โอ้โหโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยยาก
อืม ลำบากแน่เลยนะคะ
มากๆครับเพราะว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาใน NBA Finals ทั้งหมด 36 ซีรีส์นะครับมีเพียงแค่ซีรีส์เดียวเท่านั้นนะครับหรือว่าเพียง 2.8% เท่านั้นนะครับนั่นคือปี 2016 เชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้ที่ Cleveland Cavaliers ตาม 3-1 และกลับมาเอาชนะ Golden State Warriors เนี่ยแหละครับพวกเขาไม่ต้องการที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแน่นอน ดังนั้นวันนี้เนี่ยแหละครับมีเท่าไหร่
ค่ะ
ต้องใส่กันให้หมดใจจริง ๆ แล้วล่ะครับ
สำหรับทีม Boston Celtics ค่ะ พวกเขาถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เหนือกว่ามากนะคะ อย่างที่บอกกับเพื่อนๆไปแล้วค่ะ ถ้าหากว่าในซีรีส์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่ทั้ง 2 ทีมนะคะ เสมอกันอยู่ 1-1 และทีมที่สามารถขึ้นนำก่อน 2-1 เนี่ยค่ะจะมีโอกาสปิดซีรีส์สูงถึง 82.1%เลยทีเดียวค่ะ และโค้ชของพวกเขานะคะ อย่างอิเมอูโดกาเนี่ยค่ะก็แฮปปี้กับการเล่นของลูกทีมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ไล่สู้กับ Golden State Warriors ค่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็นการ run กลับเป็นชุดๆนะคะ ผลงานของ Boston Celtics เลยค่ะดีจริงๆนะคะ ในเกมที่ 3 ค่ะ พวกเขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้คว้าชัยชนะไปค่ะ และในส่วนของผู้เล่นตัวหลักทั้ง 4 คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจสัน เททัม เจเรนบราวน์ อัลฮอร์ฟอร์ด หรือว่ามาคัส สมาร์ทค่ะ เขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะคะ 10 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์ใน NBA Finals ค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 1966 ค่ะ และในปี 1966 เนี่ยนะคะ ก็เป็น Boston Celtics เนี่ยแหละค่ะที่ทำได้ และในปีนั้นค่ะ พวกเขาเนี่ยก็คว้าแชมป์ไปได้
อืม
เรามาดูกันค่ะว่าปีนี้พวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ไปได้เหมือนปี 1966 หรือไม่ค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ อีกคนหนึ่งค่ะที่พวกเราเนี่ยต้องให้เครดิตมากๆ นั่นก็คือโรเบิร์ตวิลเลียมค่ะในการเล่นเกมรับวงในของเขานะคะทำให้แต้มวงในของ
จริง
Golden State Warriors นะคะลดลงเหลือเพียงแค่ 30.7 แต้มเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเทียบกับซีรีส์ที่แข่งกับ Dallas Mavericks นะคะสูงถึง 50 แต้มค่ะ
อืม
เหล่านี้ถือว่ามีผลมหาศาลมากนะคะ
ใช่
เรามารอติดตามชมกันค่ะ เกม 4 เกมนี้นะคะ ตื่นเต้นมาก ๆ แน่นอนค่ะ
จริง
แล้วตอนนี้ค่ะมิเน่แอดมิตูนเนี่ยจินตนาการไม่ออกเลยนะคะ ว่า energy ของแฟน ๆ ในสนาม TD Garden ในเกม 4 วันนี้เนี่ย โอ้โห จะมหาศาลมากขนาดไหนค่ะ
เกม 3ยังน่ากลัว
ใช่ค่ะ และถ้าหากวันนี้เป็น Boston Celtics นะคะที่คว้าชัยชนะค่ะนำซีรีส์ไปก่อน 3-1 เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ค่ะ แล้วก็ปิดซีรีส์ไปได้มากถึง 97.2%โอ้โห มันมาก ๆ และตื่นเต้นมาก ๆ แน่นอนค่ะเกมวันนี้เพื่อนห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เกมเนี่ยนะครับอยากจะให้เพื่อนๆดูเสื้อในสนามครับที่วันนี้เนี่ยทางทีมเขาแจกนะครับเป็นเสื้อสีขาวนะครับแล้วก็เป็นแบนเนอร์แชมป์ครับทั้งหมด
อือหือ
17 และช่องที่ 18 ก็ว่างเอาไว้ครับ
ค่ะ
และเขาก็เขียนว่า it's all about 18 ครับคือแชมป์ที่ 18 เนี่ยจะต้องเอาให้จงได้ครับนี่คือเสื้อของเกมการแข่งขันในวันนี้ครับ
ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ Golden State Warriors นะคะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น 5 ตัวแรกค่ะ ขยับเอา Otto Porter Jr. นะคะขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกแทนคาวอนลูนี่ค่ะ ในขณะที่ Boston Celtics นะคะพวกเขายังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิม เปิดเกมมาค่ะ ทั้ง 2 ทีมจะใส่กันไม่รีรอเลยนะคะ เป็น Boston Celtics ค่ะที่ได้เจสันเททัมแล้วก็เจเรนบราวน์นะคะทั้งยิงสามทั้งข้ามใน ในขณะที่ Golden State Warriors ค่ะยังคงมองหาจังหวะของเกมของตัวเองอยู่นะคะ และพวกเขาค่ะก็ได้ Stephen Curry แล้วก็ klay thompson ค่ะช่วยทำแต้มเกาะแต้มมานะคะ รวมไปถึงแอนดรูว์วิกกินส์ที่ช่วยยิง 3 คะแนน ก่อนที่จะมา run 19-7 ค่ะ Golden State Warriors เนี่ยกลับขึ้นมานำนะคะ แต่ Boston Celtics พวกเขาไม่ยอมให้นำเลยค่ะ เป็น quarter แรกเนี่ยที่สนุกมาก ๆ เลยนะคะ พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ค่ะแอนดรูว์วิกกินส์ยิง 3 คะแนนไปถึง 2 ลูกนะคะ curry เนี่ยก็ทั้งยิงทั้งข้ามเลยค่ะ Golden State Warriors กลับขึ้นมานำอีกครั้งนึงค่ะ แต่ Boston Celtics สิคะพวกเขาไม่มีกลัวเลยนะคะ ไล่บี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็ผลัดกันนำผลัดกันตามค่ะ จบครึ่งแรกนะคะเป็น Boston Celtics ค่ะที่นำอยู่ 5 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Golden State Warriors ออกตัวดีนะคะ สามารถตีเสมอได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้นค่ะ แต่ Boston Celtics พวกเขาไม่ยอมมีคำตอบตอบโต้ตลอดนะคะนำโดย 2J ของพวกเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ Celtics ยังคงรักษาการนำได้อย่างต่อเนื่อง Golden State Warriors วันนี้เนี่ยพึ่งความแม่นของ Stephen Curry เลยนะคะ เลยทำให้ยังคงสามารถเกาะแต้มไปได้ พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยสู้กันมันจริง ๆ ค่ะ แต่ก็เป็น Golden State Warriors นะคะที่พลาด turnover เยอะทำให้ไล่ตามเหนื่อยเลยค่ะ ก่อนที่จะมาได้การ rebound เกมบุกแล้วเปลี่ยนเป็นแต้มของแอนดรูว์วิกกินส์ค่ะ ตามไปด้วยการยิง 3 คะแนนของ klay thompson กันแล้วก็floater ของ Stephen Curry แล้วพวกเขาก็สามารถกลับขึ้นมานำในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็น Stephen Curry โชว์เลยดีกว่าค่ะ ยิง 3 คะแนนซะจนผู้เล่นของทีม Boston Celtics เหนื่อยใจกันไปเลยนะคะ แล้ววันนี้พวกเขาก็ทำได้สำเร็จค่ะ คว้าชัยชนะในบ้านของ Boston Celtics ที่ TD Garden แห่งนี้นี่แหละค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Boston Celtics ได้ Jayson Tatum 23 แต้ม 11 rebound 6 assist แต่วันนี้นะคะ การยิงในภาพรวมไม่ค่อยดีเลยค่ะ Jaylen Brown 21 แต้ม 6 rebound 2 assist ช่วงท้ายนี่ก็หายเหมือนกันค่ะ Golden State Warriors ได้ Super Stephen Curry 43 แต้ม 10 rebound 4 assist ยิง 3 คะแนนไป 7 ลูกค่ะ Klay Thompson 18 แต้ม 2 rebound 1 assist มาได้ 8 แต้มในช่วง quarter ที่ 4 ที่ช่วยได้เยอะเลยนะคะ จบเกม Golden State Warriors ยื้อเอาชนะ Boston Celtics ไปได้แบบสุดมัน 107-97 ตีเสมอซีรีส์ 2-2
สำหรับ Boston Celtics ในเกมการแข่งขันวันนี้เนี่ยนะพวกเขาลงสนามด้วยความมั่นใจมากๆเลย พร้อมรับมือกับการต่อสู้กับ Golden State Warrior เนี่ยแหละครับ และเพื่อนๆลองดูนะครับ พวกเขาออกตัวได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเจเรนบราวน์มาคัสสมาร์ทรวมไปถึงทัพสำรองอย่างเดอริกไวท์ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลย เพียงแต่ว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยแหละ พวกเขาค่อยๆ หายไปครับ เจสันเททัมในเกมวันนี้เนี่ยการยิง field goal ในภาพรวมทั้งหมดของตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ และเพื่อนๆลองดูนะครับเซลติกส์ในช่วง 10 เกมหลังสุดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเจสันเททัมมีการ assist มากกว่า turnover เนี่ยทีมของพวกเขาชนะ 6 นะครับ แต่ยามที่เจสันเททัมเนี่ยมี assist ต่ำกว่าหรือเท่ากับการ turnover เนี่ยนะครับทีมของพวกเขาแพ้ไป 4 เลยนะครับ และการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเจสันเททัมเนี่ย assist ไป 6 นะครับ แล้วก็ turnover ไป 6 ครั้ง สุดท้ายเซลติกส์ก็แพ้ไปครับ เจเลนบราวน์ในเกมการแข่งขันวันนี้เนี่ยทุกอย่างดูดีไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มเดรมอนกรีนที่ทำการประกบอยู่เนี่ยเจอแต่ความปวดหัวมากๆเลยนะครับจังหวะการข้ามจังหวะการทำแต้มต่างๆของเจเลนบราวน์ดูดีมากๆเลย แต่สุดท้ายในช่วงท้ายเกมเนี่ยตัวของเขาก็ยิงพลาดเองนะครับรวมไปถึงการ turnover ไม่แตกต่างกับเดอริกไวท์เลยครับในช่วงท้ายๆนี่ก็หายไปเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้ทางทีมของ Golden State Warrior เนี่ยค่อยๆไล่บี้ไล่บี้นะครับบางช่วงเนี่ยแม้จะโดนเซลติกส์นำไปนะครับแต่พวกเขาก็ค่อยๆ กลับมาได้จากการยิง 3 คะแนนของ Stephen Curry การลุยเข้าไปทำแต้มของแอนดรูว์วิกกินส์เจสันเททัมที่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของทีมเซลติกส์เนี่ยนะครับในช่วง quarter ที่ 4 เนี่ยตัวของเขาลงสนามทำการแข่งขัน 12 นาทีเต็มทั้ง quarter เลยนะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเขายิง field goal ลงไปเพียงแค่ลูกเดียว แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 18 แล้วนะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้ ที่ตัวของเจสันเททัมมีระดับอย่างน้อยนะครับ 20 แต้มได้ นี่ถือว่ามากที่สุดในเพลย์ออฟปีนี้เลยนะครับ และในประวัติศาสตร์ของทีมเซลติกส์เองเนี่ยมีเพียงแลร์รี่เบิร์ดครับที่ทำมากกว่าเจสันเททัมนั่นคือ 22 เกม ตัวของเจสันเททัมเพิ่ง 24 ปีเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆว่าเซลติกส์เนี่ยมีอนาคตที่สดใสแน่นอน วันนี้พวกเขาต่อสู้ได้เป็นอย่างดีครับ เพียงแต่มาพลาดในช่วงท้ายเกม จังหวะที่บีบๆเนี่ยมันคลุกคลิกคลุกคลิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลายเป็นเข้าทาง Golden State Warrior นะครับ การ rebound วันนี้เป็นรอง Golden State Warrior ด้วย ช่วง 5 นาทีกว่าท้ายเกมเนี่ยนะครับ Celtics มี field goal เพียงแค่ครั้งเดียว สุดท้ายพวกเขาพลาดโอกาสนะครับในการขึ้นนำซีรีส์ 3-1 บัดนี้ซีรีส์เสมอกัน 2-2 ครับ นี่คือความมันของแฟนๆ อย่างพวกเราเนี่ยแหละครับ เรามาติดตามชมกันนะครับในเกม 5 คราวนี้เดินทางไปเยือนซานฟรานซิสโกกันบ้างนะครับบอสตันเซลติกส์ไปในฐานะทีมเยือนครับไปเยือนเชสเซนเตอร์พวกเขาจะขึ้นนำซีรีส์ได้หรือเปล่าจะเอาคืน Golden State Warrior ได้ไหม เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับหันไปดูในส่วนของ Golden State Warrior กันบ้างนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยทีมของพวกเขาไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจนะครับกับการตามซีรีส์ 2-1 ย้อนกลับไปในปี 2015 ครับ Golden State Warrior เนี่ยเคยอยู่ในสถานการณ์แบบวันนี้นะครับ พวกเขาตกเป็นรองซีรีส์ครับ Cleveland Cavaliers ขึ้นนำก่อน 2-1 ดังนั้นวันนี้เนี่ยทาง Golden State Warrior ก็พร้อมรุกพร้อมลุยเช่นเดียวกันนะครับ และเพื่อนๆลองดูนะครับในเกมวันนี้เนี่ยพระเอกตัวจริงคนเดียวเท่านั้นเองครับนั่นคือ Stephen Curry ก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนๆหลายต่อหลายคนกังวลนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของตัวเขา แต่พอเกมเริ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราไม่แทบจะไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บซี่โครงหรือว่าจะบาดเจ็บที่เท้าอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าการเล่นของ Stephen Curry เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มนะครับเอาตัวบังแล้วก็วางบอลเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับลองจินตนาการดูนะครับเพื่อนๆวันนี้เราทำงานเนี่ยหรือว่าจะไลฟ์เข้าไปอยู่ที่พารากอนซีนีเพล็กเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับเพราะว่าแฟนๆในสนามเนี่ยดังกระหึ่มมากๆเลยนะครับแต่ผลงานของ Stephen Curry วันนี้นี่คือสุดยอดมากๆเลย วันนี้เบ็ดเสร็จไปแล้วเนี่ยเขากดไปถึง 43 แต้มกับ 10 rebound นะครับยิง 3 คะแนนลงไปถึง 7 ลูก ก็เลยทำให้สถิติในการยิง 3 คะแนนของตัวเขานะครับอย่างน้อย 1 ลูกในเพลย์ออฟเนี่ยยืดต่อไปเป็นเกมที่ 132 เป็นที่เรียบร้อย และเกมการแข่งขันวันนี้ที่ทำไปถึง 43 แต้มเนี่ยก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ 4 นะครับในประวัติศาสตร์ ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 43 แต้มได้ครับในการแข่งขัน NBA Finals อีก 3 คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างคนแรกคือไมเคิลจอร์แดนนะครับทำเอาไว้ 4 ครั้งเลบรอนเจมส์2ครั้งครับแล้วก็ชาคิลโอนิลอีก 2 ครั้ง แล้วก็มาเป็น Stephen Curry ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับทำได้เป็นคนต่อไปแล้วนะครับตอนนี้สถานะของ Stephen Curry นี่คือสุดยอดมากๆเลย ถ้าเกิดสุดท้ายแล้ว Golden State Warriors สามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ย รับรองครับว่า Finals MVP ไม่ไปไหนแน่นอนครับ ถ้าเกิดพูดถึงการทำระดับ 43 แต้มไปแล้วนะครับ เรามาดูการทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มของ Stephen Curry กันบ้าง ในเกมวันนี้ที่เขาสามารถทำทะลุไปถึง 43 แต้มได้เนี่ย ในส่วนของการทำ 30 แต้มของตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ 15 แล้วนะครับในการแข่งขัน NBA Finals แบบนี้ เทียบเท่ากับโคบี้ไบรอันนะครับ ถือว่าเป็นอันดับ 8 ร่วมนะครับในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน NBA Finals แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพูดถึงการทำระดับอย่างน้อยนะครับ 30 แต้มด้วยการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 5 ลูกเนี่ย ตัวของ Stephen Curry ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 10 นะครับที่เขาสามารถทำได้ใน NBA Finals นี่คือมากที่สุดแล้วนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA อีกคนเดียวนะครับที่สามารถทำได้แบบนี้เพียงแค่เกมเดียวนะครับนั่นคือ klay thompson เนี่ยนะครับทำเอาไว้ในปี 2016 และที่สำคัญนะครับเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับใน NBA Finals ตั้งแต่เกม 1 ถึงเกมนี้เลยครับที่ Stephen Curry เนี่ยสามารถยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 5 ลูกนะครับ 4 เกมติดแล้ว เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยแฟนๆที่เข้าไปชมใน Paragon Cineplex กับ truevisions เนี่ยนะครับรับรองครับเดินยิ้มกลับบ้านเลยในขณะที่แฟนๆของ Boston Celtics เนี่ยได้แต่ส่ายหัวแน่นอนครับเพราะว่าผลงานการเล่นของ Stephen Curry ในเกมวันนี้เนี่ยสุดยอดมากๆนะครับและอีกหนึ่งคนนะครับที่ควรค่าแก่การยกย่องนั่นคือแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยแหละครับในเกมวันนี้เนี่ยเขากดไปถึง 17 แต้มกับ 16 rebound นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าครั้งสุดท้ายนะครับที่มีผู้เล่นสามารถทำใน NBA Finals ได้ระดับอย่างน้อย 15 แต้มกับ 15 rebound เนี่ยคนนั้นก็คือยานิส อันเทโตคุมโปนะครับแต่ในเกมวันนี้แอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยคือก้าวขึ้นมาช่วย Stephen Curry ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเราเห็นหลายต่อหลายครั้งเลย rebound เกมบุกแล้วก็เปลี่ยนเป็นแต้ม rebound เกมบุกแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนนะครับทำให้ Stephen Curry เนี่ยมีจังหวะมีโอกาสในการยิงเพิ่มมากขึ้นรวมถึงเพื่อนๆร่วมทีม Golden State Warrior ด้วยวันนี้ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นแบบโหผู้เล่นที่แบบก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในขณะที่ klay thompson ครับผู้เล่นเบอร์ 2 ของทีมแม้ว่าวันนี้3 quarter แรกเนี่ยผลงานการยิงจะไม่ค่อยดีนะครับเขามีแค่ 10 แต้มในช่วง3 quarter แรกแต่เฉพาะในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยนะครับกดไป 8 แต้มการทำ8แต้มในช่วง quarter ที่ 4 เนี่ยมันช่างมีค่ามากๆเลยนะครับก้าวขึ้นมาเสริมให้กับ Golden State Warriors และก็ Stephen Curry ได้เป็นอย่างดีครับในขณะที่คนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Draymond Green นะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยการยิงในภาพรวมยังคงเน่าอยู่นะครับแต่การ rebound การ assist การ steal การขโมยทั้งทุกอย่างครับการ set screen ก็ถือว่าตัวของเขาเนี่ยพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะครับเควอนลูนี่ในฐานะตัวสำรองนะครับวันนี้เนี่ยลงในฐานะตัวสำรองนะครับสตีฟเคอร์ให้ออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวจริงแต่ออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมายครับยังคงเป็นเควอนลูนี่เนี่ยแหละครับช่วยทั้ง rebound นะครับช่วยทั้งการทำแต้มใต้แป้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทั้งตัวของ Stephen Curry เองนะครับเดรมอนกรีนรวมไปถึงควอนลูนี่แอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยทุกคนช่วยกัน rebound ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็เลยทำให้ภาพรวมครับการ rebound วันนี้ของ Golden State Warrior เนี่ยเหนือกว่า Boston Celtics ครับเพื่อนๆเรียกว่าจุดเล็กๆจุดน้อยๆทุกอย่างนะครับการ assist การ rebound อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เลยทำให้ Golden State Warrior เนี่ยสามารถยื้อเอาชนะไปได้ครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยกล่าวชื่นชมผลงานการเล่นของ Stephen Curry มากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเล่นเอาอึ้งไปเลยครับผลงานของ Stephen Curry ในเกมการแข่งขันวันนี้ไม่ต่างกับ klay thompson เลยนะครับเขาชม Stephen Curry มากๆเลยครับเขาบอกว่าผลงานการเล่นวันนี้ของ Stephen Curry เนี่ยถ้าเกิดเปรียบไปแล้วในการเล่น NBA Finals ทั้งหมดเลยเนี่ยที่เขาเล่นร่วมกันเนี่ยยกให้เกมวันนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในผลงานการเล่นของ Stephen Curry ใน NBA Finals เลยครับ และเขาก็ยังพูดยกย่องชื่นชมการเล่นของจอร์แดนพูลด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจอร์แดนพูลถือว่าก้าวขึ้นมาได้เป็นอย่างดีนะครับในฐานะตัวสำรอง เขาบอกเลยว่าจอร์แดนพูลอายุ 22 ปีเนี่ยแต่การแข่งขัน NBA Final สามารถทำได้แบบนี้เนี่ยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับเขาบอกว่าจอร์แดนพูลนี่คือสุดยอดมากๆเลย แล้วก็จะเป็นอนาคตให้กับ Golden State Warrior ได้แน่นอน และด้วยชัยชนะในเกมวันนี้นะครับของ Golden State Warrior เนี่ยก็เลยทำให้สถิติของ Golden State Warrior เนี่ยยืดต่อไปนะครับเป็นซีรีส์ที่ 27 แล้ว ในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถิติของ NBA นะครับซีรีส์ที่ 27 ที่อย่างน้อยเนี่ยพวกเขาบุกไปปล้นชัยชนะในบ้านของคู่แข่งได้อย่างน้อย 1 เกมครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นรอบแรกรอบ2 Final หรือว่าจะเป็นนัดชิงสายอะไรก็แล้วแต่ 27 ซีรีส์ติดต่อกันแล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอน บัดนี้พวกเขาสามารถตีเสมอซีรีส์ได้ 2-2 แล้วละครับ โอ้โห NBA Finals ปีนี้เนี่ยไฟลุกจริงๆนะครับสำหรับเกมหน้าครับ พวกเขาจะได้กลับบ้านที่อบอุ่นแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้เนี่ยต่อสู้ท่ามกลางเสียงเชียร์กดดันเหลือเกินนะครับ เรามาติดตามชมกันนะครับในเกม 5 ว่า Golden State Warrior หรือว่าจะเป็น Boston Celtics ที่จะสามารถชนะและขึ้นนำซีรีส์ได้ก่อน 3-2 เพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ True Sport 1 นะครับ ช่อง 666 ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสุดเหวี่ยงจริงๆค่ะ
โอ้มันมาก
ผู้คนในสนามเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยเชียร์ซะจนโอ้โหทั้งลุกขึ้นยืนทั้งกระโดดทั้งตบมือทั้งตะโกนค่ะ
เชียร์จนคอแห้ง
และมินเอเนี่ยค่ะไหนโชว์ท่าเชียร์หน่อยค่ะเชียร์ซะจนสูทแทบหลุดกระเด็นเลยค่ะ
เชียร์ สูตรกันหลุดเลยร้อนไปหมดเลยนะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงบ้างคะเชียร์กันท่าไหนบ้างเชียร์กันแบบไหนบ้างคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนค่ะในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะขอบคุณ truevisions นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ จบเกมนี้ค่ะ พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ทีมงานเนี่ยจะเตรียมตัวเดินทางกลับประเทศไทยแล้วค่ะเพื่อนๆ รายงานสดค่ะจาก TD Garden ที่ซึ่ง Energy ของแฟนๆเนี่ยล้นหลามมากมายเหลือเกินค่ะ
สุดๆ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ